ไปฉี่ตรงไหนมาเนี่ยฮะ ไปฉี่ตรงไหนมาหาอ้วน ไปไหนไปไหน วันนี้แม่ได้ทำการขูดแผลข้างหลังพี่ฝนแล้วนะคะที่แม่ทาขมิ้นไว้ แล้วก็ เอาน้ำเกลือเช็ด ก็คือแผลที่มันพุๆอ่ะมันหายมันเหลือแต่แดงๆอะค่ะเดี๋ยวแม่อ้อมก็ต้องใช้ แม่อ้อมเอาน้ำมันมะพร้าวทาแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไอ้ตรงแผลที่ว่าฝั่งนู้นเหมือนกันนะนอนทับจนเป็นแผลเนี่ยเพิ่งจะได้ทาวันเนี้ย วันนี้ไม่มีผักนะพี่ฝนนะแม่ให้กินอาหารเพียวๆไข่ต้มแม่ต้มให้แค่สองมื้อพอแล้วกินแก้วมังกรไปแล้วค่ะวันนี้เมื่อวานกินไอติมนะคะวันนี้กินแก้วมังกร ผักอย่างอื่นตอนนี้แม่อ้อมงดไปก่อนเพราะว่า มะระเนี่ยท่าทางจะแม่อ้อมไม่กล้าให้พี่ฝนกินอีกเพราะว่าแม่อ้อมกลัวก็เลยยังไม่ให้กินตอนนี้ก็เลย พักไปก่อนให้กินอาหารเจที่มาแล้วนะคะผสมกับอาหารเม็ดอีกชนิดหนึ่งเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวแม่อ้อมต้องดูแผลด้วย นะคะ นายครับ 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 <laughs> เห็นวิ่งแค่นั้นนะคะ <laughs> งิ่งงิ่งงิ่งออกไปปวดฉี่แม่อ้อมไปล้างขี้ก่อนค่ะ รอบเย็นค่ะ กินเสร็จแล้ว ก็เดินแค่นี้ค่ะ แค่นี้ค่ะดู อากาศครึ้มมากฝนจะตกอีก แวะอีก แวะมาเก็บรายละเอียดค่ะ <laughs> เก็บรายละเอียดไม่รู้ไปฉี่แล้วไปอึไปอ้อมยังไม่ได้ไปดูเลย เก็บรายละเอียด ออกไปต่อค่ะแสดงว่ายังไม่ได้อึ แค่ไปฉี่ เอ้า ยังไง ยังไงกัน แวะค่ะ แวะแวะทำเป็นแก้เขินมองเขินมองถึงอื่น <laughs> ยังไง อะไรล่ะลูกฮะ งี้งังงี้งังอะไรล่ะฝนฮะ ฮะอ้วน อะไรของอ้วนฮะ อะไรของอ้วน ฮะฝนมันจะตกอีกแล้วเนี่ยแม่ ยังไงลูก มันยังไง กินไม่อิ่มมั้งให้เยอะไม่ได้ให้เยอะแล้วมันอ้วน นี่ก็ยังอ้วนไม่รู้จะอ้วนยังไงแล้วเนี่ย เดียค่ะ สะเก็ดมันหลุดหมดเลยไงสะเก็ดที่หลังอะมันหลุดไปละที่มันเป็นแผลพุๆอะค่ะมันก็แบบเหลือแต่แบบเนี่ยเหลือแค่นี้ละ ตอนแรกมันพุๆเต็มเลยอะแล้วก็แดงอะเนี่ยดีขึ้นละ ทำอะไรลำบากยากเข็ญเหลือเกิน แล้วก็ กลิ่นตัวก็เริ่มแรงขึ้นเพราะว่าอายุเยอะละ
แล้วก็มีแผลด้วยแหละเรื่องของเรื่องมีแผลก็เลยทำให้มีกลิ่นตัวเยอะหน่อยนึง นะคะ แม่ปิดให้แล้วเนี่ยเยียบย้อยอะพี่ฝนนะเยียบย้อยแล้วนะ แม่ปิดให้พี่ฝนเยียบย้อยอะ
จะออกมาอีกป่ะไม่รู้ น้องย้องกันทำไม <laughs> ลุง กล้าลงไหมอะฮะ เมื่อกี้เพิ่งไปนางนภานั่งรอโอ้ยเห็นแล้วก็สงสารนภานั่งรอแม่ นี่พี่เมฆอยู่ข้างล่างถ้าพี่เมฆอยู่ข้างบนแล้วก็ ลุง <laughs> มันเขี้ยวให้นั่งหยอกอ้าวพี่หมอกอันนี้พี่เมฆเหรออันนี้พี่หมอกอยู่นี่เหรอ <laughs> ยังไม่ได้นะลูกเดี๋ยวยุงมาลูกอันนี้พี่หมอกอยู่นี่เหรอตายอะ อันนี้พี่เมฆเหรอเอาแม่ก็เข้าใจว่าเป็นพี่หมอก <laughs> มันเขี้ยวน่ารักนะลูกแม่น่ารักนะลูกแม่น่ารักนะน่ารักจริงๆเลยน่ารักจริงๆเลย น่ารักจริงๆเลย น่ารักที่สุดเลย <laughs> ยุงมาแล้วลูกแม่ปิดก่อนยุงมาแล้วค่ะน้องฟ้าขายุงมาแล้วนะคะ น้องฟ้าขายุงมาแล้วนะคะลูกปิดให้แม่ปิดนะคะลูกปิดนะคะ ออกมาอีกแล้วค่ะไอ้อ้วน ออกมาอีกแล้วค่ะ มันยังไงคะอ้วนเดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะ ฝนลงวิ่งเข้าบ้านเลยค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะฝนลงวิ่งเข้าบ้านเลย ละอองฝนค่ะวิ่งเข้าบ้าน ฝนลงเม็ดเลยลูก ฝนลงเม็ดอ่ะ โอ้ยแม่อ้อมก็รอช่างจะมาทำหลังคาเลื่อนเป็นเดือนหน้าอีกแล้วตอนแรกว่าจะมาทำกลางเดือนนี้เลื่อนเป็นเดือนหน้าเพราะว่า เนื่องจากว่า บ้านที่เขาทำมันไม่เสร็จ เขาก็เลยมาไม่ได้คือแม่อ้อมอยากจะให้มาเร็วๆจะได้ทำให้มันเสร็จๆไป มันจะได้แบบ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะนะพี่ฝนจะได้มาอยู่ข้างนอกเพราะว่าแม่จะให้พี่ฝนมาอยู่ให้น้องอยู่มุมนี้นะคะคือขยับเอาต้นไม้ออกแล้วก็เอารั้วออกแล้วก็ให้น้องเฉียงมาทางนี้หน่อยนึงแล้วพี่ฝนก็คือเว้นตรงหน้าต่างแม่อ้อมไว้แค่นั้นนะพี่ฝนเขาก็อยู่มุมนู้นแล้วก็จะมีผ้ามีอะไรปิดเรียบร้อยดีแม่อ้อมก็รอรอเนี่ย ฝนมาแล้วลูกแม่บอกแล้วว่าฝนมันตกแน่นอน เข้าใจไหมคะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงค่ะ